Splinter Cell Remake กำลังตกที่นั่งลำบากจากการเปิดรับสมัคร ผู้กำกับใหม่ หลังจากประกาศเปิดตัวโปรเจกต์ Splinter Cell Remake จากทาง Ubisoft เมื่อหลายปีก่อน ข่าวคราวเกี่ยวกับเกมนี้ก็เงียบหายเข้ากลีบเมฆจนกระทั่งล่าสุด Ubisoft Toronto ได้เขียนประกาศรับสมัครตำแหน่งผู้กำกับคนใหม่ของ Splinter Cell Remake นี้ ซึ่งชี้ให้เห็นว่า Ubisoft ได้เสียผู้กำกับดั้งเดิมที่ชื่อเดวิดกรีเวลไปก่อนหน้านี้แล้ว รวมถึงผู้พัฒนาบางส่วนได้ลาออกไปก่อนที่โปรเจกต์นี้จะสร้างเสร็จด้วยซ้ำ เนื่องด้วยเดิมทีการพัฒนาภาครีเมคนี้พบเจอแต่อุปสรรคต่างๆ ไม่มีแม้แต่ตัวอย่าง trailer หรือตัวอย่าง gameplay ออกมาเป็นเวลายาวนาน ทั้งนี้ไม่ใช่แค่เกม Splinter Cell เท่านั้นที่พบปัญหาขาดผู้นำโปรเจกต์ไป แต่ก็ยังมีเกม IP ดังอย่าง Assassin's Creed ที่ได้เสียผู้นำแฟรนไชส์อย่างคุณมาร์คอลิซิสโคเทไป ทำให้โปรเจกต์เกมมือสังหารแบบ multiplayer อย่าง Assassin's Creed Invictus ไม่สามารถเดินหน้าพัฒนาต่อไปได้ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการเปิดบริษัทใหม่อย่าง Vantage Studio ที่จะมารับไม้ต่อดูแลซีรีส์มือสังหารนี้ต่อไป